บนเวทีคือศิลปิน ตอนอยู่บนดิน
นี่
วงเหนือธรรมชาติ
안녕하세요 저는 에빠입니다. My name is Pan. เฮ้ย My name is Chicky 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 แล้วก็ My name is จักจักครับครับชักชักชักจิกกี้จิกกี้จิกกี้ครับครับชักชักชัก
เอ้ยเราแบ่งกันเป็นสองตัวไหมเธอเป็น
เราอยากเป็นลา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 
เฮ้ยเราก็อยากเป็นลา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 
ฝั่งฉุบใครชนะเป็นลา
เราอยากเป็นลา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 
เราอยากเป็นลาเหรอพร้อมกันเลยไหม
ลาลาเอาพร้อมกันไหม
เออลาลาพร้อมกัน
ที่เหลือก็เอางานพร้อมกันหมดเลย
เออพร้อมกันหมดเลย เราจะแค่แนะนำชื่อหรือว่าเราจะแบบเอาตามในคลิปเลย
เอาตามในคลิป
โอเคหนึ่งสองสาม My name is Chicky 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 Chicky
My name is
จักจ่า
ใช่
ชักฉา
ชาชา
ใช่ไหมชาชา
เออสักอย่างอะครับครับชักชักชาจิกกี้จิกกี้จิกกี้ครับครับชักชักชาแล้วก็ตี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 อะไรนะ
My name is Bom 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 Bom
จิกกี้
จิกกี้
เอ้ยไม่จิกกี้ชาชา
บอมบอม จิกกี้ชักกะบอม
บอมจิกกี้ชาชา
บอมบอม
ครับครับชักชักชาแล้วก็ตื้อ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  My name is Lala La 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 My name is Chiki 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 My name is ครับครับชาชาชา My name is
บอมบอมบอมไม่
ชิกแล้วก็ชิกกี้ป่ะ
อ๋อ
เออ
ชิกกี้ชาชาบอมบอมลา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 
ชิกกี้ชาชา
บอมบอม
ลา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 โอ๊ยเหนื่อย
สุดยอดจบแล้ว สเตจเดบิวต์ของ
สเตจเดบิวต์
สเตจเดบิวต์ของเอปาตอน
อันนี้เป็น unit คู่
ใช่ค่ะ เป็น pre debut
unit เออ pre debut
pre debut นะคะ เป็น unit สองคน
unit สองคนเอปะนะคะ
ใช่
เย้
เอิ่ม
อัลบั้มแรก
stage two
stage เหรอ
one minute เอ้ย one minute <laughs> unit Punch and Prima เอปะ
เพลงชิกกี้ชิกกี้
music single เอ้ยยังไม่เป็นซิงเกิลเนาะ
ยังไม่เป็น pre debut อยู่
stage special
ใช่เป็น unit สองคนเฉยๆนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ